สวัสดีค่ะ พบกับแย้ทีวีแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าหญิงแย้มีทรงผม signature ที่เป็นของตัวเองมากๆ ก็คือทรงผมบ๊อบแบบนี้ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากสำหรับผู้หญิงวัย 30 อย่างหญิงแย้ถ้าทำผมทรงแบบนางงามรับมงกุฎก็แก่ ดังนั้นค่ะแย้ก็ต้องหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองหน้าเด็กลงแย้ก็เลยมีทรงผมที่เป็น signature แล้วก็ผ่านการคัดกรองจากเพื่อนฝูงแล้วว่าแกทำทรงเนี้ยแกเกิดแกดีเวอร์เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการทำผมทรงนี้ต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ แปลงร่างกลับมาสู่ร่างเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ก่อนเลย อุปกรณ์ก็คือเราต้องมีหวีกิ๊บแบ่งผมค่ะยางมัดผมนะคะ เครื่องหนีบผมนะคะหรือจะเป็นเครื่องม้วนผมก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะถนัดต่อมาค่ะก็คือจะเป็นตัวที่ป้องกันความร้อนให้กับเส้นผมนะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็คือเอาไว้ฉีดก่อนนั่นเองนะคะ คือ Lucido L Designing Aqua Hair Perm Water Soft Wave นะคะก็จะเป็นตัวที่แบบว่าป้องกันความร้อนเวลาเราทำผมนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ในการจัดแต่งทรงผมนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้มีชื่อเต็มว่า Lucido L Designing Whip Hair Foam Clear Wave ค่ะ สุดท้ายค่ะก็คือ Lucido L Argan Oil ก็คือเป็น Treatment Oil สำหรับบำรุงเส้นผมนะคะ ซึ่งเราสระผมเสร็จในชีวิตประจำวันเราก็สามารถใช้เขาได้เลยนะคะ หรือว่าใช้ตอนที่เราจัดแต่งทรงผมเสร็จแล้วก็ได้เช่นเดียวกันค่ะอ่ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนแรกก็คือให้เราเก็บผมที่เราจะไม่ใช้งานนะคะ ผูกไว้แล้วก็ซ่อนไว้ในเสื้อผ้านั่นเองนะคะ เห็นปะคือตอนนี้คือผมแย้ก็คือเป็นผู้หญิงผมสั้น รีบดังนั้นค่ะ เราก็เลยต้องมาทำให้ผมเรามี volume นั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะใช้เจ้า Lucido L Designing Aqua Hair Perm Water นะคะ เป็นสเปรย์ป้องกันความร้อนของ Lucido นะคะ Lucido ไม่เป็นไรเป็นคนไทยจะออกเสียงไงก็ได้ใช่ปะไม่ผิดค่ะ วิธีการใช้ง่ายๆนะคะอาปากหลับตาแล้วก็กินเข้าไปค่ะอุ้ย ขยี้ให้ทั่วเลยนะคะ นอกจากเขาจะช่วยปกป้องเส้นผมจากความร้อนแล้วเนี่ยเขายังทำให้ลอนของเราเนี่ยเด้งสวยอีกด้วยนะคะ อันนี้เรื่องจริงเลย ขั้นตอนต่อมาค่ะ แบ่งผม ต่อมาค่ะทะแดนเครื่องหนีบผม อย่าใช้ความร้อนเต็มที่เลยนะคะ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 200 องศาเซลเซียส เพราะว่าเรามีสเปรย์กันความร้อนแล้วเราจะไม่แคร์ เฮ้ยดีดีดีงาม ไม่ต้องกลัวผมเสียนะจ๊ะ เห็นไหม ดู before after ค่ะ ทำอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะคะ ช่อหน้าไว้ก่อน เอาไว้เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวมา create กันอีกทีว่าเราอยากจะได้ช่อหน้าเป็นแนวไหนนะคะ สำหรับช่อหน้าสุดจะเป็นการม้วนออก มาฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของช่อหน้านั้น ฝั่งนี้ม้วนเข้าอีกฝั่งม้วนออกค่ะทฤษฎีไหน เรียบร้อยแล้วเห็นปะง่ายนิดเดียวนะคะแกก็จะใช้เป็นอุปกรณ์จัดแต่งทรงผมนะคะ Whip Hair Foam นะคะ Lucido L Designing Whip Hair Foam Clear Wave นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเป็นมูสวิธีการใช้ค่ะ ก็คือบีบโฟมลงบนฝ่ามือพอประมาณ ซึ่งเจ้า Lucido L Designing Whip Hair Foam ตัวนี้ก็จะทำให้ผมแบบพองสวยแบบเบาๆอะไรอย่างนี้พองเบาๆนิดๆนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ขยุ่มให้เราใช้มือขยุ่มที่โคนผม แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้เพื่อให้ผมเนี่ยมันพองตัวขึ้นเหมือนเป็นการยกโคนนะคะนอกจากคุณสมบัติในการจัดแต่งทรงผมแล้วนะเนี่ยเห็นป่ะมันก็จะแบบว่าเอ้ยดูพองเป็นธรรมชาติไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะเขาก็ยังช่วยบำรุงเส้นผมของเราอีกด้วยนะจ๊ะเขายังมีส่วนผสมของแพนทีนอลนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในการบำรุงเส้นผมของเรานั่นเองจ้า เอ้ยมีความเป็นญี่ปุ่นอะชุดิงขั้นตอนสุดท้ายค่ะก็คือจะเป็น Lucido L Argan Oil Hair Treatment Oil นั่นเองนะคะ คืออันนี้เป็นอะไรที่ยาติดใจมากๆเลยเนื่องจากว่าทุกครั้งหลังสระผมก่อนที่จะเป่าผมอะเราเช็ดผมให้มันหมาดใช่ปะแล้วเราก็ใส่มันไปเลยค่ะ กด 2 ทีนะคะสำหรับผมแย้และแย้ก็จะเป็นเน้นตรงปลาย เป็นตัวที่แบบว่าช่วยบำรุงเส้นผมของเรานั่นเองเป็นทรีทเมนต์แบบไม่ต้องล้างออก ดังนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดี พอเราใส่ปุ๊บใช่ไหมตอนผมมาแล้วเราก็เป่าผมตามปกติของเราเวลาผมเราแห้งเนี่ยมันก็จะเงางามเป็นประกาย ดูมีน้ำหนักคือเอาง่ายๆผมสวยพูดง่ายๆไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ ลูกผมที่มันยังชี้โดชี้เดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยป้องกันผมเสียจากพวกอุปกรณ์ทำความร้อนต่างๆนั่นเองนะคะที่สำคัญค่ะเจ้า Lucido L Argan Oil ขวดนี้นะคะเขาได้รับรางวัล Cosme Award จากญี่ปุ่นถึง 2 ปีซ้อนเลยนะคะดังนั้นก็ลองไปหาใช้ดูนะคือเขาดีจริงแย้ชอบมันทำให้ผมของแย้ไม่เสียไม่ต้องไปซอยบ่อยเปลืองเงินไม่อยากเสียเงินให้กับช่างก็ลองหา Lucido L Argan Oil มาใช้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามตามท้องร่องนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นทรงประจำของหญิงแย้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำเสร็จแล้ว หาหมวกมาใส่ น่ารักอ่ะ มันดูเหมือนกับจะไปปิกนิกในฤดู autumn ใครทำก็จะดูดีหน้าดีน่ารักนะคะ คนที่ผมสั้นก็ควรจะต้องรู้จักทรงนี้ไว้นะคะ ลองไปทำกันดู ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้พวก Lucido L เหล่านี้ที่หญิงแย้ใช้นะคะ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ หญิงแย้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
So I get by.